ผม
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้องครับ
บอกอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเพชรครับผมอืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีแอดมินสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับผม
ฝนมาเอ็มได้ฟ้าห้องคือคืมย้ำนั่นพี่น้องเอ้ย
อิ่มหรือบอกเขา
โอ้อิ่มแล้วครับไม่แซ่บคัก
แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้เนี่ย
แต่แม่เนาะ
แซ่บบ่ตำฮุงไก่
เสียงฝ่า
อ่า
ย่าง
ตำหมกตำหุ่งไก่ย่างครับพี่ครับ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายครับ
ว่าพระหันแขนอันสั้นเอามาสมห้าห้าบาท
อ่า อ่าก็กิน
จ่ายเงินจ่ายเงินเพิ่นไปล่ะ
บ่ครับผมอ่างวดนี้บ่ทันได้จ่ายครับแปะไว้ก่อน
เขาบอก
อืมเพราะว่าพ่อเพชรใจดีครับพี่ครับผม
อ๋อ
อืม
ครับครับครับมามามา
ครับผม
อืม
เอ่องวดบางหนึงนี่
เออ
มีคนได้บ่ เอฟ ซี
เออ ต้องถาม เอฟ ซี ได้นำบ่น้อ เอฟ ซี เนาะครับผม
มีสุขมีหมาน้ำเพิ่นบ่
ทั้งบนทั้งล่างเลย
เออแม่นอีหลีอยู่
โอ้
เอาง่ายๆว่าบ่แม่นหน่อยๆงวดเด้เนาะ
บนทั้งล่าง
เป็น
มันก็บ่าอยู่งวดก่อนเท่านั้นล่ะ
บาแต่รถบ่อยู่นั่นแหล้ว
เออ
รถไป
อืม
สองงวดรถไป
บัดนี้ บัดนี้รถคันดำขึ้นมา
เอากลับขึ้นมาอีก
กลับมาแล้ว
รถคันดำขึ้นมาสามศูนย์หก
ออกอีก เออ
หกหนึ่งเนาะมัน
เออ
ครับผม
มันออกอีกอันแม่นบ่
หนึ่งหกอ่ะ
ศูนย์หก
เออ
อันหนึ่งหกอัน
งวดก่อน
หนึ่งหกงวดก่อนมีแต่แม่บ้านเพิ่นเกี่ยวดอกเพิ่นฝันเกี่ยวกลาง
เออ อืมครับ
เอ่อเขามาทุบกระจกเพิ่นข้างขวามันก็เลยออกหกหนึ่งอันหนึ่งหกอัน
อืม อืม
อ่าที่นี่มันมัน
งวด งวดที่แล้วนี่บัดนี้
อ่างวดอ่างวดที่นี่ล่ะงวดที่มันออกเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ผมก็ฝันว่ามันมันมาหาข้างซ้ายเนาะ
เออ
ข้างซ้ายรถเขามาเบียด
เออ
ว่าสามศูนย์หกเด้อเนาะ
เออ
ครับผม
ศูนย์หกก็ให้ไปศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะ
ครับ ครับเขาทั้งบนทั้งล่าง
มา
เออ
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างมีผู้ใดมาเนี่ยว่าสนดอก
เออ ครับผม
ดีใจน้ำผู้ใดมันก็ได้
แมนครับผม
อืม
ครับผม
ครับ
ยินดีกับผู้โชคดีเนาะครับเนาะ
อื ม
บัดนี้
เอาสำหรับงวดนี้บัดนี้
ครับวันนี้ก็ มันก็ฝันเกี่ยวเนื่องกับรถคือเก่านะ
ก็ฝันเดี๋ยวๆฝันรอบแรกไปจังไดก่อนฝันรอบแรก
ฮะ
ฝันรอบแรกไปจังได
รอบแรกจำบ่ได้
เดี๋ยวเขาสิตีเอาดอก
ฮะ
หาแล้วเชื่อมันแม่นรอบแรกเลย
ต้องหลับเด้
เอ่อ
เออ
มันเป็นบ้านที่ผมนอนอยู่น่ะมันเป็นพักสองพักจังซี่
อืม
พักบนกับพักล่างที่มันเป็น
เออ
มีคนมามาปลูกผมนา
เออ
พ่อเพชรพ่อเพชรลุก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  นอนอยู่ ผมเมียขึ้นมาเขา จากน้ำมันมันสวมแต่เหิงบ่แต่ว่าบ่ได้เหี่ยวใส่บอลดอก
เออ
โอ้ฝันว่าน้ำท่วม
เออวันนั้นน้ำท่วมเจ้าของเสียอยู่ในน้ำ
โอ้
คือในอยู่ในห้องเนี่ยเนี่ย
อืม เออ
เออ ในห้อง
เออ
อ่านอนเสียน้ำตั้งแต่ช่วงพุ่นแล้วตอนงวดใหม่ๆพุ่นน่ะครับผมเออแต่ว่าบ่ได้เว้าให้ฟัง
เออเออ นั่นแหละว่าบ่
อันนี้คือ
ตีตัวเลขบ่ทันออกน่ะแม่นบ่
ฮะ
ตัวนี้บ่ตีตัวเลขบ่ทันออก
แม่น
อืม
ปกติบ่ออกว่ามันจักมันหยังเนาะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นอนในห้องแช่น้ำ
นอนแช่น้ำ
อืม พอเขาเปิดประตูออกมานี่เนาะ
เออ
เขาเปิดประตูออกมานี่น้ำมันจาง
โอ
นอน้ เต็มนี่ลุกก็
อืม
อืม
ห้าเจ็ดพี่น้องโอ้ห้าศูนย์
ฮะ
ห้าศูนย์เนี่ย
อ้าว
อืม
นั่น
เอาละทีมงานตีให้แล้วพี่
น้ำติ
เอาน้ำบ่เป็นหนึ่งบ่
น้อง
นั่นแหละ
หนึ่งห้าศูนย์บ่
อืมนั่นแหละนอนเนาะ
นอน
อ่ะ
แน่นอน
บัดนี้
อาจารย์
ฝัน
ตียากเลย
เอา
ฝันอีก
ฮะ
ฝันเป็นจังไดอีก
อ๋อ ขึ้นต่อมากอะ
อ่า
กับฝัน มันก็เกี่ยวเนื่องกับรถเราล่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นความฝันเนาะจักมัน
ครับ
เอ่อ สิแม่นหรือบ่แม่นก็ค่อยรับฟังเอาเนาะ
แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับรถยามใด
ค่อยไปพิจารณาเอา
ถ้าเกี่ยวกับรถยามใดมันได้เฮยามนั้นเด้
แม่นแต่คันฝันเกี่ยวกับรถ มันก็
อืม
ออกยามนั่นล่ะ
แม่น
ออกทุกเทื่อที่ฝันเกี่ยวกับรถน่ะ
อืม
ครับผม
อ่าที่นี่ งวดนี้เนี่ย
อ่ะ
ขึ้นขึ้นที่สองที่ผมว่าเนี่ยฝันนี่คือมันเอารถไปแกงัว
อืม
เอารถไปแกงัวสองคัน
อ่า โอ้ไปขนวัว
อืม
รถหนาเอารถแกงัวไป มันเป็นสองคัน
อืม
สองตัว
อืมอืม
งัวแดงสองตัว
อ่าวัวแดง
เอองัวแดงสองตัว แกมากลับมาก็มาเห็น มาเห็น อ่า หมาอยู่เทิงรถคัน คันดำนี่อีกนี่
อืม
อืม
เออ ก็แปลว่า รถทั้งสองคันนั่นแหละ
อืม
อืม
แม่นบอก
อืมแม่น
คันหนึ่งแก้หมาคันหนึ่งแก้งัว
เออแม่น
อืม
หมา
อีหลี
งัวขี่รถกับหมาขี่รถ
แม่น
เออ
อืม
อันนั้นฝันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี
ฝันเนี่ยฝันเนี่ย
เออ
ฝันเนี่ย
ก็หมาหมาหมาตัวหนึ่งบอกครับ
มาสองตัว
หมาสองตัวคือกัน
มาสองตัว
งัวก็สองตัว
มา
งัวก็สองตัวแต่มันอยู่คนละคัน
โอ้ ครับผม
งัวอยู่รถคันหนึ่ง
อ่า
หมาอยู่รถคันหนึ่ง
เออ
งัวนี่อยู่รถทะเบียนคันเท่าไหร่ครับ
งัวอยู่ เจ็ดสาม ห้าแปด
เจ็ดสามห้าแปด
นั่น
อืม
หมาอยู่รถคันใดครับบัดนี้
สามศูนย์หกหนึ่ง
อ้าว ครับเพราะว่าอยู่คนละคันคันละสองตัว
อืม
ฟังคักๆเลยครับเลือกคันละสองตัวครับพี่ครับผม
อยู่เจ็ดสามห้าแปด
อืม นี่คือ
โอ
นั่นล่ะพี่เอาเองเด้อหาเที่ยผู้ใดมีโชคอ่ะ
้ อืม
อาจจะอาจจะ เออ
งวดสีแดงพร้อม
ทั้งบนทั้งล่างก็ได้เด้
เออครับผม
อืม
เอาไงว่าร่วมทะเบียนสองขั้นนี่ก็เลยแค่แปดตัว
อ่า
โอ้
สี่คู่บ่
แม่น
เออ
เนาะ
แต่ผมเดียวให้สี่สอง
แม่น
ฮะ
นี่
นั่น
อัน
อ้าว
รถมาแล้วครับพี่ซี่ครับผม
สี่สองหรือสองสี่
เออ
บ่สี่สองกับสองสี่เพราะว่า
งวดสองตัว
หัวกับสองตัว
อ่า
เออ
รถกับสองคัน
เออ
มันอีกคันหนึ่งก็ มาเนาะ
อืม
โอ้ยแม่นครับเราอีหลีจ้ะพี่น้อง
อ่า
มาสองตัวเนาะ
โอ้
อืม
อันบ่
ครับ
สองสี่สองบ่คือ
เออ
เออเป็นของเราอีหลีป่ะ
คันคันที่เอาทะเบียนรถนั่น
อ่า
มันไปจอดอยู่ข้างอีกอีกคันหนึ่งมันมี
โอ้
สามเจ็ดเก้าเนี่ย
โอ
อ่า
้
อืม
เอาอีกคันหนึ่งสามเจ็ดเก้าเนี่ย
มันหลายพอด
มันสิหลายเกินเหตุ
อืม
เออ
โอ้แสดงว่าเม็ดเดียวแข็งแข็งได้สี่สองเลยพี่น้อง
สามเจ็ดมันก็ตรงครับตัวนี้
เออ
อ่า
อืม
สามเจ็ดก็อันห้าแปดนี่เนาะ
เออ
อืม
อันบ่
แม่น
มันมันขั้นที่สามมันจอดอยู่หันมันมันบ่ทันได้แก่
ครับ เออ
จอดไป
เอาตัวมันแก่เนี่ย
ข้างๆกันนะเออ
รถสองคัน
อ่า
งวดสี่เอางวดก็มาเนี่ยก็สี่แหละ
อ่า
มันอยู่ขั้นละสองนี่
อยู่คันละสองกับสี่สี่สอง
เออ
งวดกับสี่หาเลย
เออ มันสิเลขอยู่ขั้นสองตัวนี่สิอยู่อีกขั้นหนึ่งสองตัวสิอยู่ขั้นหนึ่งเนี่ยนี่ความหมาย
เออ
โอ้
เพราะงั้น
ประเภทฟันมาสี่สี่สองหรือสี่สี่สองตัวเดียว
ก็ชัดๆก็คือ
อะไร
งัวสองตัวเนาะ
เนาะ
เออ
งัวมันก็สี่สี่ขาเนาะ
เออ
เออ
อ่า
นั่นว่าเด้อ
เออแม่น
ว่าว่าสี่สองเป็นแปดอีก
<laughs>
โอ้ยมันหลายโพด
หลายผลทั่ว
เออ อาซื้อสี่สองหั่นล่ะกันจันเนาะ
เอ
เออแม่นอยู่เออ
อ่า
อชัดเจนไปแล้ว
ถ้าบอกว่าแปดสี่สอง
เออ
นั่นว่า
อ่า
เออแม่น
แปดสี่สองดิ
มีมีโอกาสเป็นไปได้เบิด
มีโอกาสอยู่
อืม
แต่ว่าคิดว่าเนาะเพราะว่ามันมีคันนี้กับสองตัวคันนี้กับสองตัวอยู่แล้ว
เออ
เลขมันที่อยู่สองคันนี่
เออ
เลขมันที่อยู่ทั้งสองคันเลยคันละสองเลย
เสียง
ก็แสดงว่า
เสียงเอา
เออ เออคันว่ามันหาแปดกับหกเรื่องนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
อืม
เออก็ว่าคันว่ามันเจ็ดสามกับสามศูนย์อีก
เออ
นี่แหละเขาก็ลงไว้เบิดนั่นล่ะทั้งสี่ตัวแล้ว
เออ
เลขมันที่อยู่แค่นั้น
แสดงว่า
หมาอยู่ทั้งสองตัวหมาอยู่คันหนึ่งรถงัวอยู่คันหนึ่ง
หากินง่วงก็มาแล้วบัดนี้
<laughs>
มานี่พี่น้องเอ้ย
ครับผม
โอ้ย
เออ
ความฝันดอกเด้อ
เออครับความฝันเนาะครับเนาะแต่เอฟ
อยู่น้ำรถน้ำเด้อพี่น้อง
ซี ก็ตีเอาเนาะ
เออ มา มาเอฟ
อันนี้แค่
ซี บางคนมื้อนี่ว่าฝันก็ไปเล่าให้กันฟังตัวมันตีเป็นเลขหยัง
เอ่ออันนี้คือสันนิษฐานนี่ซื้อดอกครับทางช่องกับสันนิษฐานไปซื้อดอก
เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
เออก็เป็นแนวทางให้เนาะ
แต่ลองสี่ช่องทางเบิ่งค่า เอฟ ซี มักนะครับเนาะ
อืม
คัน เอฟ ซี มักกะจัดขัดกับฟันแต่ว่าในใจพ่อเพชรคือ
นั่นล่ะตามนั่นล่ะ
ตัวไหนล่ะครับนั่นล่ะ
ฮะ
ตัวไหนล่ะนั่นล่ะ
เอาซื้ออย่าลืมกับทะเบียนรถ
เออ
อ๋อ
เนาะ
ครับ
ทะเบียนเจ็ดสามห้าแปด
เออครับผม
กับเอ่อ สามศูนย์
เออ
หกหนึ่ง
ตัวมักไหมตัวบ้านไหม
อืมก็ตีไปสองขั้นก็เดียวเห็นแต่เป็นสี่สองแล้วเนาะ
โอ้
อืม
ครับตัวเจ้าของเพิ่นตีสี่สองครับ
รถตีถือโตเลยพี่น้อง ฮะ
เอฟ ซี ครับผมครับผม
แม่นบ่ อืม
ให้พระเพชรโยกให้เพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี
นั่นล่ะ
อืม
ออกมาแล้วบ่เออเอาเอาตามนี้เด้อ
นั่นแหละ
ครับผม
อ่าเป็นเลขต้องวัด
ครับนี่ตัวงวด
โค้งสุดท้ายมาย้ำ
บ่ได้ใบหวยเด้อ
เออครับผม
เป็นแค่แนวทาง
อ่าก็ได้ใบหวยเป็น แค่อ่าความฝันตีความฝันให้ฟัง
ครับผม เป็นแนวทางซื้อครับผม
แนวทาง
มักกระจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะ
เป็นแค่แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง
ครับ
พี่น้องมานำก็จะเอาน้ำเพิ่นบ่มักเบิ่งเพื่อความบันเทิง
ดูเพื่อความบันเทิงคือดูเพื่อความสนุกนะครับเนาะ
แม่นแล้วคนที่เบิ่งพร้อมได้โชคพร้อม
ครับผม
อาเจียมันโศกมันมันเนาะ
อืม แขนตันผสมห้าบาทอีกได้อบัดนี้
เอา
อ่ะแนวทางครับพี่น้อง
ลองเสี่ยงโชคบ้างครับ
ทุกท่าน
ครับผม นิดหน่อยเวท อีกนิด
โอเคเนาะ
อีกนิด ว่าในเต็มจอ
หัดก็บอกให้ฟังไปซื้อนั่งนี่แหละนะเขาเต็มๆเลย
ตั้ง ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับรถคันนี้นะครับเนาะตอนปีใหม่มากครับพี่ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
โศกมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
นี่ จบๆมันมัน
ลองเสี่ยงดวงเบิ่งจะสิ
ครับ
ลำลำด้วยกันสุขทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
แนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ รูปแบบแนวทางของพ่อเพชร งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรูปแบบแนวทาง อยู่ที่สองแขนแขนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฟันออกมาแล้วตัวว่าตัวกันตัว ตัวร่องหลักการตัวกันเดี๋ยวอยู่ที่ป้ายทะเบียนรถครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจากซีบีเจ็ดสามห้าแปด สามศูนย์หกหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านซึ่งชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ